เช้าวันพุธ ก็วันนี้ก็จะมา test กำคอ เป็นรางอลูสิบเก้า สิบเก้านะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้เอง แทนของเก่าที่ลูกค้ามาหาแล้วพอดีเหลือกระบอกเดียวของช่างก็เลยแบ่งให้น้องไปใช้ ก็จะเป็นปีกโรลเลอร์ของช่างเองนะ อยู่ที่ สี่สิบ เซนรางอลูยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น รางอลู มิเนียม สิบเก้า สิบเก้า นะฮะ เป็นสี่เหลี่ยม เอามาจับใส่กำคอยิงง่ายดี ร่องตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก มิลนะฮะ เอาไว้ใส่ลูกดอก ห้า มิลได้ด้วย ก็เล่น ตัวกลมมาเยอะแล้ว ก็ลองเป็นสี่เหลี่ยมดู เป็นไกเซฟ ยึดบน สามตัว อันนี้ก็ลงเงายังไม่สนิท จับมารีวิวก่อนก็เดี๋ยวขัดแล้วก็ลงอีกรอบนึง เพราะว่านี่ลงรอบแรกมันยังไม่แห้ง ก็รีบใช้ ของช่างไม่ค่อยปานีตเท่าไหร่ฮะ ก็เอาไว้ใช้ เทสให้ดูที่ สิบ เมตรเหมือนเดิมฮะ เป็นกระป๋องสีตรงนู้น โอเคครับ เดี๋ยวรอชมครับ โอเคครับผม ก็ถือว่าผ่านฮะ แม่นแม่นก็อยู่ที่คนยิงแล้วคราวนี้ ถ้าถนัดตัวเองก็ได้นะฮะ ก็ให้ดูประมาณคร่าวๆ อลูมิเนียมสี่เหลี่ยม สิบเก้า สิบเก้า ประมาณนี้ฮะ ใช้ปีกโรลเลอร์ สี่สิบ เซนนะฮะ เป็นไม้ประดู่ ไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่ เอาไว้ใช้เองไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไหร่ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ